ตักใส่จานพร้อมทาน จวบ กระเพราลูกชิ้น แซ่บแน่ ไม่ต้องบอกเลย ความเผ็ดแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำมันต้องแบบนี้แหละ <coughs> จะจำ เรียบร้อยนะครับผมกระเพราลูกชิ้น 3 ฟองเลยนะครับวันนี้ ก็สวัสดีครับลูกถ่ายแม่ทำนะครับอุ้ย อยู่ไหมวะตา วันนี้เราจะมาทำผัดกระเพราลูกชิ้น แซ่บๆกันเลยนะครับวันนี้อันดับแรกก็ต้องทอดไข่ก่อนนะครับ ใครจะกินไข่เดียวไข่เดียว <laughs> ไข่เจียว ลิ้นพันกันแต่เช้าเลย เจียวไข่ดาว ไข่ตุ๋น ได้หมดนะครับ ผมจะกินไข่ดาว น้ำมันดีดอะไรขนาดนั้นวะ อันดับแรกก็ต้องใส่น้ำมันหมูนะครับ น้ำมันหมูพร้อมกากหมู ลูกชิ้น นี่เป็นลูกชิ้นหมูนะครับ ใช้ประมาณน่าจะประมาณ10กว่าลูก12 13เนี่ยประมาณ แหวกให้พระเอกลงนะหนู พริกกับกระเทียม กระเทียมนี่ประมาณ1หัวนะครับผมพริกจินดาประมาณ8เม็ด พริกแห้ง4เม็ด อุ้ย กระโดดไปแล้วหนึ่ง หอมเลยฮะหอมเลยฮะตอนนี้ อยากให้เพื่อนๆได้กินซะเหลือเกิน มันหอมมาก น้ำเปล่า เล็กน้อย สีมันเอาฮะสีมันเอา ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนชา น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับตามความชอบเลย ตัดหวานน้ำตาลทราย เพิ่มลวดลายด้วย ถั่วฝักยาวครับ แห้งไปเติมน้ำ โอ้มันก็จะโดดไปให้ได้เลยเนาะ มีการจับกลุ่มไปแล้วนี่ กระเพรา ใส่เยอะๆ เรียบร้อยปิดแก๊สนะครับ ไม่ต้องชิมเรารู้แล้วใส่แล้วโป๊ะมันต้องอร่อยแล้วล่ะ คุยอีกแล้วไอ้นี่ อ้าว ตักใส่จานพร้อมทาน จวบ กระเพราลูกชิ้น แซ่บแน่ ไม่ต้องบอกเลย ความเผ็ดแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำมันต้องแบบนี้แหละ <coughs> จะจำ เรียบร้อยนะครับผมกระเพราลูกชิ้น แซ่บหลาย สูตรนี้ยังไงก็อร่อยนะครับผม ยังไงผมก็ต้องฝากกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำ ด้วยนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วโอ้ไม่ถึง5 นาทีเลยสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เทพหลายเทพหลายเทพหลาย